สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys ครับผม Marvel Prop หนึ่งต่อ หนึ่ง มาอีกหนึ่งชิ้นแล้วครับผมกับหน้ากาก Wolverine นี่เลยจาก Deadpool and Wolverine นะครับ Hasbro Marvel Legend Series ครับผมนะ ต่อจาก Spider-Man ก็เป็น Wolverine นี่เลยนะ เดินทางมาถึงแล้ว Pre-order มารู้สึกจะ สี่พัน กว่าบาทนะครับที่เดิม Star Fan Toys ร้านคุณวินนะครับ กล่องก็ดีไซน์มาเป็นเนี่ยรูปหน้ากากนะครับ มีนะคนใส่เป็นแบบให้ดูนะตามนี้เลยง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรนะ อย่างที่เรารู้หน้ากากมันไม่ได้มีระบบไฟระบบเสียงอะไรนะครับอ๋อแล้วก็มีนี่ข้างล่างมีโลโก้ Wolverine อยู่ปุ๊ชชิง มาแกะดูไปพร้อมกันเลยฟึบ ออกมาแล้วชึบมันเป็น สองชิ้นเหรอ อ่ะ มีขาตั้งมาให้ด้วยนะตอนนี้ Hasbro ปึ๊บอ่ะนี่ฐาน แล้วก็มีอ่านี่ไง หู สองข้าง แล้วก็มีขาตั้ง แล้วก็หมวกครับผมต้องเรียกว่าหมวกสิเนาะเออ มันไม่ใช่หน้ากาก อ่ะ มีไปคู่มุงคู่มือนิดหน่อย อ่ะมีตัวรองซับมาด้วยตรงนี้เป็นแควกๆติดตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอแกะออกจากพลาสติกก่อนชิ้นส่วนออกมาเรียบร้อยครับผม นี่เลยขาตั้งก็จะมีฐานอารมณ์เหมือนตอนด็อกเตอร์ดูมแมกนิโตนะ อันนี้น่าจะเป็นฐานบน ฮะมีตัวนี้ เสร็จแล้วกับฐานนะพลาสติกบางๆ ไม่มีอะไรแต่มีมาให้ถือว่าดี แล้วก็จะมีชิ้นส่วนนะครับ มีชิ้นเล็กๆ อันนี้อีก สองชิ้นอารมณ์เป็นเหมือน พี วี ซี นิ่มๆนะตรงนี้ดัดได้ แต่ตรงที่เป็นตากับหูเนี่ย เป็นพลาสติกแข็งแล้วที่ตามีการนี่ลองขอบยางตรงตามาให้ด้วย แล้วก็เลนส์อารมณ์เป็นแบบอะคริลิกตะข่าย เหมือนอารมณ์เป็นเหมือนไฟ แอล อี ดี แต่ไม่มีไฟนะถ้ามีไฟด้วยจะโคตรเจ๋ง <laughs> แล้วก็ทำรอย damage ถลอกมาเรียบร้อย weathering นะครับสองชิ้นนี้ อ่ะซับในลายเส้น Marvel ด้วยนะ แท็กอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวหมวกครับไม่ได้เป็นผ้านะ นี่เลยอารมณ์เป็นเหมือน พี วี ซี นะ นิ่มๆ ยืดๆ ได้หน่อยนะครับ แล้วก็ทำสีทำลายนะชุดของ Wolverine นะมาโอเคเลยทำสีมาตรงนี้มีลงเงานะไฮไลท์ ใช้ได้ เออ นะ มันก็ดูแบบว่ามีแบบว่าราคาหน่อย เออ ไม่ได้แบบว่าด็อกดอยนะ มีลงมีลายอะไรมานิดหนึ่งด้วยนะครับ ประกอบดูสิ อันนี้ข้างขวามันก็จะเป็นเดือยล็อกเข้าไปอย่างนี้เหรอ ฟึบฟึบฟึบ อ่ะก็กดลงไปง่ายๆเลยนี่ล็อกปุ๊กไปแล้ว เย้ เอ๊ะแล้วไอ้ชิ้นเล็กๆคืออะไรอ่ะ อ๋อ ปิดตรงแก้มลงมาไง จึ๊ด อ่ะสงสัยต้องใส่อันนี้เข้าไปก่อนแน่เลยแฮ่ประกอบผิด เรียบร้อยครับอ่ะใครซื้อมาก็ใส่ชิ้นนี้ก่อนเราค่อยปิดนะมันแกะแกะยากเหมือนกันเพราะว่ามันแน่นนะครับเราก็ได้หมวก Wolverine มาแล้วนี่วางกับขาตั้งโชว์ สวยๆไปเลยนะ Hasbro เดี๋ยวนี้ทำดีขึ้นเยอะเลยรู้ว่าคนชอบสะสมกันนะแนวนี้ prop replica นะครับก็ถือว่าโอเคเลยจริงๆแล้วผมมีอีกหนึ่งใบนะเคยรีวิวไปนานแล้วของ Taurus Studio แต่อารมณ์เป็นเหมือนแบบงานปั้นแล้วหัวมันเล็กมากใส่ไม่ได้เดี๋ยวลองเทียบไปดูกันสิว่าแตกต่างกันไหม นี่แหละครับอันขวา Taurus Studio อันเก่านะก็เวอร์ชัน comic นะและ base มานะครับแล้วนี่เขาก็มา adapt หน่อยเป็นเวอร์ชัน เอ็ม ซี ยู นะครับสีก็จะต่างกันนิดนึงนะอันนี้มันมี weathering damage ตรงตาจะแบบเงาๆนะครับแล้วก็มีเลนส์มีอะไรมาตัวนี้ก็จะโล่งๆนะอย่างที่บอกว่ามันเล็กอันนี้ต้องหัวเล็กๆถึงจะใส่เล่นได้นะก็ไม่เคยใส่ได้เลยอันนี้แหละเดี๋ยวจะลองดูนะว่าใส่ได้หรือยังจะได้เป็น Wolverine สักที นะปีกตรงสีดำเนี่ย ข้างๆมันก็จะดัดมาคนละทรงนิดนึงอืม นะแต่ก็คล้ายๆกันแหละเออแต่ Taurus ไม่มีตัวนี้ปิดลงมาของ เอ็ม ซี ยู มีตรงนี้ปิดลงมาด้วย ฟึฟ นะ Taurus Studio เป็น Limited อืมหมดไปแล้วนานแล้วนะใครอยากได้ก็นี่แหละ Hasbro จัดให้แล้วนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนี่ตามนี้รายละเอียดนะครับนะ Hasbro ว้าวเลยอืม ฟึบ เข้าได้เย้หัวโตๆนะเก็บหูนิดนึงชึบ แต่จะลงมาตรงกลางไหมเย้โอเค ฮ่า ได้เป็น Wolverine แล้วคราวนี้นี่ นะก็จมูกอยู่ตรงนี้ตาก็เห็นลางๆชัดอยู่แหละเออมันไม่ได้มีไฟมาแบบว่าจ้าตาเหมือนไอรอนแมนนะครับด้านหลัง นี่เลยจึ้งโชว์เสื้อหน่อย Ten Smith นี่หมายเลขสิบนะครับนะคนจะงงทำไมใส่เสื้อ Fantastic Four อันนี้ไปจัดมาตอนดู Fantastic Four ยี่ห้อรู้สึกว่าจะดูดสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยแหละเป็นแบรนด์ไทยทำชุดกีฬาแล้วก็ได้ลายเส้น Marvel มาเป็นชุดบาสเออนะข้างล่างก็จะมีนี่เขียน Fantastic Four อะไรอย่างเงี้ยเท่ดีเท่ดีก็เลยสั่งทำมาขำๆรู้สึกว่าจะชุดละแปดร้อยบาทเออรอประมาณ สองสาม อาทิตย์ไม่นานนะก็เจ๋งดีอากาศบ้านเราเหมาะอะไรอย่างนี้เป็นชุด cosplay แขนยาวขายาวก็จะร้อนหน่อยอันนี้เป็นแบบชุดบาสมันก็แบบว่านะขาสั้นแขนกุดใส่สบายๆเล่นกีฬาได้ด้วยเที่ยวได้ด้วย คราวนี้มันยังขาดอะไรล่ะ Wolverine เย้ <laughs> ในที่สุดข้าก็ได้เป็น Wolverine แล้วอืมใครอยากได้หมวกตอนนี้ของออกแล้วก็ลองไปหาจัดกันดูนะครับ สวยเลยใบนี้แนะนำ Let's fucking go.